สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ NAGA Forex ของเราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้เลือกสรรกันมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจก็คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 12 เดือนสิงหาคมในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยนะครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
เดี๋ยวก็ผมรบกวนขอแนวโน้มทองคำในวันนี้หน่อยนะครับ เหมือนจะขึ้นมาแบบว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับในระหว่างวัน
นี้นะครับในด้านข่าวสารนะครับหลักๆเลยก็ จะมีในส่วนของตัวเลข ภาคการผลิตนะครับคือตัวเลข PPI นะครับของทางฝั่งสหรัฐนะที่คาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงนะครับก็อาจจะเป็นอีกข่าวนึงที่สนับสนุนให้ ทองปรับตัวขึ้นได้อีกระยะหนึ่งนะครับจะคล้ายๆกับเมื่อวานก็มีตัวเลข CPI นะครับที่คาดการณ์และออกมาจริงๆก็คือแย่ลงนะครับก็เลยทำให้ทองเนี่ยปรับขึ้นมายืนอยู่ในระดับสูงขึ้นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลนึงที่ทำให้ทองเนี่ยปรับตัวขึ้นได้หลังจากที่ราคาร้อนแรงเทขายลงมาผมยังมองว่าข่าวต่อให้รับข่าวแย่ยังไงก็ยังมีโอกาสที่ขึ้นมาได้แค่ระยะสั้นเท่านั้นไม่ได้ว่าจะขึ้นมาแล้วถึงจะกลับขึ้นมาหมดเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาทองจะอยู่แถวโซน 1,750 บวกลบนะครับตรงโซนนี้นะครับก็ ในมุมมองวันนี้ถ้าเล่นรับข่าวนะครับจริงๆผมเอนเอียงนะระหว่างวันเนี่ยราคาอาจจะซึมขึ้นได้ก่อนสักระยะหนึ่งนะครับและอาจจะไปโดนเทขายช่วงประมาณ 5 โมงเย็นได้ นะครับเพราะฉะนั้นในด้านข่าวสารเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยผมว่าจะต้องมีพวก buy on rumor เล่นเก่งก่อนแน่ นะครับผม มุมมองวันนี้นะครับทางด้านทางเทคนิคนะครับราคาทองเนี่ยจะมีแนวต้านอยู่ที่ 1,763 นะครับส่วนแนวรับจะอยู่ที่ 1,745 แล้วก็แนวรับต่อไปก็คือ 1,736 นะครับก็วันนี้ราคาผมอาจจะให้เอียงนะอาจจะเทรดฝั่งขึ้นไปก่อนได้นะครับหากท่านใดเนี่ยมีติดสถานะในฝั่ง sell หรืออะไรนะครับก็สามารถเก็บฝั่ง buy เนี่ยเก็บ cash flow ไปก่อนหรือเป็น hedging ไปก่อนได้นะครับโดยวันนี้อาจจะเป็นการขึ้นเล่นรับข่าวนะครับช่วงกลางวันได้จนถึงตอนเย็นเลยนะครับกลยุทธ์ก็คือรอย่อลงมาอาจจะไม่ถึงแนวรับก็ได้ 1,748 ลงมานะ ก็ดักฝั่ง buy ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ปิดทำกำไรก่อนโซนแนวต้าน 1,763 นะครับ อาจจะไม่ถึงตรงนี้ได้ นะครับผม ฝั่ง buy เราจะ stop loss ต่ำกว่า 1,733 ส่วนฝั่ง sell นะครับ ฝั่ง sell เราแนะนำให้รอขึ้นไป 1,763 อย่างเดียวเลย อาจจะขึ้นมาไม่ถึงก็ได้ 1,760 โซนนี้ก็สามารถเริ่มเข้าฝั่ง sell ได้เลยนะครับ ฝั่ง sell stop loss อยู่ที่ 1,700 1,778 นะครับ ในครั้งนี้นะครับยังไงผมแนะนำว่าวันนี้อาจจะเอ็นเอียงอยู่ที่ขึ้นตอนกลางวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับผมเดี๋ยวยังไงตอนข่าวจริงๆ ถ้าประกาศออกมาแย่อาจจะทำให้ทองขึ้นต่อได้ แต่ถ้าเกิดมันพลิกล็อกออกมาดีขึ้น ก็จะทำให้ทองลงมากรอบเดิมก็คืออยู่แถว 1,740 กลางๆนี้อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ยังไงก็มี stop loss ลดความเสี่ยงทุกครั้งด้วยนะครับ